วันจันทร์การงานเนี่ยมีเรื่องห่วงมีเรื่องกังวลมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องต้องใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์ค่อนข้างเยอะหรืออยู่ในความสับสน มึนๆงงๆตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับบางท่านอาจจะมาเจอลักษณะของคนสั่งอย่างหนึ่งแต่ให้ทำอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับ วนไปวนมานะครับจะวุ่นวาย จิตใจพอสมควรนะครับส่วนเรื่องงานเชิงบริการการค้าขายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้แต่คนทำงานในองค์กรก็เหนื่อยสักนิดนึงนะครับ เรื่องของการเงินปานกลางสบายๆพอมีพอเพียงพอกินพอใช้ได้เรื่อยครับเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีเกณฑ์ต้องห่างไกลกันนะครับหรือว่าติดต่อโทรหากัน มี อุปสรรคบางอย่างในเชิงความรักนะครับทำให้เราไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นมาในวันนี้ครับ มากันที่วันถัดมาก็คือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับเรื่องของการงานในเชิงการติดต่อสื่อสารการค้าธุรกิจไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับงานธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานในองค์กรนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนบางท่านอาจจะต้องเดินทางหรือว่ามีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการ ติดต่อสื่อสารมากนิดนึงครับในวันนี้ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาครับ เรื่องของการเงินต้องบอกว่าคนวันอังคารมีโชคลาภครับในวัน พุธที่30กันยายนนี้มีโชคมีลาภมีลาภลอยนะครับอาจจะได้โชคฟุกเข้ามานะครับหรือว่ามีคนให้ข้าวของเงินทองสิ่งของของฝากเป็นต้นครับ เรื่องของความรักก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบางอย่างกับคนรักคนใกล้ตัวนะครับอาจจะเข้าใจผิดกันด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ มากันที่วันถัดมา คือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับการงานก็จะมีการรับงานใหญ่หรือว่าการแบกรับภาระงานหนักพอสมควรนะครับอาจจะมีคนคาดหวังเรื่องผลงานจากตัวเราหรือว่าทำงานบนความเครียดความกดดันความคาดหวังจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับงานข้าราชการก็ถือว่าจัดการต่างๆได้อย่างลงตัวดีและมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับแต่ก็จะเครียดนิดนึงส่วนงานด้านอื่นๆนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับบริวารแล้วก็ เรื่องของปัญหาเชิงเอกสารด้วยนะครับ เรื่องของการเงินเหมือนกับคนวันถัดวันอังคารเลยครับก็คือสบายๆนะครับเรื่อยๆโทษทีครับเหมือนคนวันจันทร์นะครับสบายๆเรื่อยๆพอมีพอกินพอเพียงครับ ความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่วันนี้จะ เป็นที่สนอกสนใจของคนที่พบเห็นนะครับหรือว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจมีคนมาสนใจเรานั่นเองครับของคนวันพุธนะครับ หรือว่าคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็จะได้ใกล้ชิดกันจะได้พูดคุยกันจะได้ปรับความเข้าใจกันครับ มาที่วันถัดมาคือวันพฤหัสบดีครับ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี อาการก็ เครียดพอสมควรเลยทีเดียวมีความเครียดความกดดันค่อนข้างเยอะทั้งจากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจากกลุ่มลูกค้าคนที่เราติดต่อสื่อสารด้วยนะครับคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรข้าราชการรัฐวิสาหกิจวันนี้ก็เหนื่อยกับคนที่ใหญ่กว่าเราเช่นเจ้านายหรือว่าคนที่สูงวัยกว่าก็ได้อาจจะมาบีบบังคับกดดันบางอย่างส่วนคนทำธุรกิจการค้าส่วนตัววันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนครับจะเจอปัจจัยที่มันผันผวนแปรปรวนพอสมควรเรื่องของการเงินนะครับวันนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายใจเรื่องการเงินมีห่วงมีกังวลเรื่องของการหมุนเงินนะครับแล้วก็อาจจะมี สิ่งเก่าๆตามเข้ามาแสดงผลในวันนี้เช่น สมมุติไปยืมเงินใครไว้เขามาทวงกันในวันพุธนี้เป็นต้นคือสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาแล้วมาแสดงผลในวันนี้ในเชิงไม่ค่อยดีนักนะครับ มากันที่เรื่องของความรักครับ คนที่ยังโสดอยู่นะครับรักใครชอบใครก็ลองเข้าไปคุยดูนะครับแต่ว่าอย่าบุ่มบ่ามอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จส่วนคนที่มีคนรักแล้วให้ระวังความขัดแย้งกันด้วยเรื่อง อีโก้ทิฏฐิมานะทัศนคติครับ มากันที่วันถัดมาคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เจอปัญหาที่ต้องแก้ไขกันหนักพอสมควรอาจจะเป็นปัญหาแบบรีบเร่งเร่งด่วนปัญหาแบบฉุกละหุกกระทันหันปัจจุบันทันด่วนก็ได้ต้องเน้นต้องเตรียมตัวตั้งสติให้ดีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับไม่ว่าจะทำงานสาขาอาชีพใดก็ตามส่วนเรื่องการเงินก็มีความเครียดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการหมุนเงินนะครับหรือว่ามีรายรับรายจ่ายบางอย่างอะไรที่ต้องหมุนไปจ่ายหรือว่า เช่นต้องไปตามเงินจากจุดนี้มาโปะจุดนั้นอย่างนี้เป็นต้นก็จะเหนื่อยเรื่องการเงินพอสมควรโชคลาภลาภลอยก็ยังไม่ค่อยมีนักนะครับในวันพุธนี้ เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากด้านการงานการเงินครับมีความเครียดสะสมพอสมควรก็ต้องระวังทะเลาะกับคนรักคนใกล้ตัวด้วยครับ มาที่วันถัดมา คือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับการงานก็ เน้นเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับหรือว่าการเดินทางซึ่งมีข่าวดีเข้ามามีความคล่องตัวมีคนช่วยเหลือครับวันนี้ก็ต้องแอคทีฟนิดนึงนะครับอาจจะทำงานแบบมีชีพจรลงเท้าหน่อยๆนะครับ เรื่องของการเงินนะครับคนที่เป็นนักธุรกิจการค้าวันนี้ติดต่อสื่อสารหรือว่ามุ่งเน้นคาดหวังเรื่องของการเงินการประสบความสำเร็จการหาเงินเนี่ยก็จะได้เข้ามาอย่างที่ต้องการด้วยนะครับถือว่าดีแต่ต้องลุยนิดนึงต้องเหนื่อยนิดนึงครับ เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่อาจจะมี มุมมองใหม่ๆนะครับเช่นอาจจะเปิดกว้างขึ้นพิจารณาคนใหม่ๆมากขึ้นเปิดรับคนใหม่ๆมากขึ้นในการที่จะพูดคุยกันนะครับ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วเนี่ย มันหมายถึง การปรึกษาหารือกันด้วย บางอย่างบางประการเช่นบางคนปรึกษาว่าจะสร้างบ้านบางคนปรึกษาว่าจะซื้อรถบางคนปรึกษาว่าจะสร้างครอบครัวนะครับวางแผนครอบครัวเป็นต้นครับ มาที่วันถัดมาคือวันอาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ การงานอาจจะเน้นเรื่องของการวางแผนการประชุมการอบรมวางแผนงานต่างๆการคุยงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อที่จะ ก้าวไปทีละขั้นตอนไปสู่อนาคตถือว่าเริ่มต้นได้ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาครับเรื่องของการเงินมีความคล่องตัวมีโชคมีลาภการหมุนเงินดีครับ เข้าง่ายออกง่ายนะครับเข้าง่ายใช้คล่องเลยทีเดียวนะครับวันนี้หมุนเงินสะดวกครับเรื่องของความรักมีเกณฑ์ขัดแย้งกันมีเกณฑ์ถกเถียงกันจากเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดกันนิดนึงสำหรับคนวันอาทิตย์ครับ